โอ้โหมันสวยเกินไปเปล่าวะ น่านนะสิ น้ำพริกอร่อยมากค่ะอ๋อน้ำพริกพี่แพรรี่เหรอครับ โอ้ยงดงามมากเนาะ งดงามมากเจ้า สวยมาก
ครั้งหน้าไปแน่
<coughs> สักครู่นะครับกำลังจอดรถอยู่
เจ๊เดินตัดเจ๊เจ๊เดินตัด
วาสนาจริงๆที่สุดครับ
นี่ เออลูกพี่
หยุดเวลาจังหวัดน่านครับ อู้สวยจังวะ ทำไมสวยจังวะ โอ้ไม่ได้ขึ้นไปแล้วครับห้วยโทน <laughs> เพราะว่า มัน ไม่ไหวอะทุกคน มันเช้าเกิน เมื่อเช้าก็ลุกไม่ไหวหรอกมันหนาว ไป
หยุดเวลาเอาไว้ หยุดเวลาเอาไว้
ก่อน เมื่อแล้วนะครับ
โอ๊ย บอกว่าอย่าพูดมันพูดไม่ได้แล้วมันฟังแล้วมัน หู มันไม่ใช่ภาษาบ้านเราก็พูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด
ก็อยากพูดอ่ะ คนเรามันก็ต้องฝึกฝนป่ะวะ
ฝึกฝนต้องรู้จักพูดอันนี้ไม่รู้จักพูด
คนเรามันก็ต้องฝึกฝนพูดเปล่า
ฝน
เออเมื่อแล้วครับ
เมื่อแล้วเมื่อเลยโอ้โห
กับบุรีรัมย์มัน
บ้านหล่อนไปซะที่นี่เขาเชียงรายใช่ไหม
เออ โอ้ยสวยมากทุกคน
แล้วไหนคาเฟ่อยู่ไหนหมดเลย
อู้สวยจังวะ <coughs>
นี่อยู่บ้าน นู่นไงหยุดเวลาเนี่ยมาแล้ว
ทุกคนดูเด้อ อ่ะดูเอาเบิ้งเอาเด้อสู งามครับ ปะ ปะ โอ้โหมันสวยจังเลย ไม่สวยจังเลยครับอันนี้หยุดเวลาคาเฟ่นะครับทุกคน
อันนู้นอ่ะอันนู้นเป็นอะไรอ่ะ อันนู้นเป็นอะไร
ไอ้หยัง
นี่ก็หยุดเวลาเหมือนกันเนาะ
อู้สวยเนาะ
แล้วก็นู่นมีวัดอ่ะนี่มุมนี้สวยนะ
วัด เอ้ยมุมนี้สวยนี่ไงหยุดเวลาเหมือนกัน
อ๋อโทษที
<laughs>
มาที่เดียวกัน นี่ก็มีกาแฟเหมือนกันเนี่ยเธอ
สวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
เนี่ยดีด้วยคนไม่วุ่นวาย
ใช่เธอไปจัดเลย
ไม่บอก
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย
กาแฟมีกาแฟอะไรบ้างครับ ไม่ค่อยดี
ทุกคนเดี๋ยวผมตั้งไว้ให้ดูวิวนะทุกคนชมวิวไปก่อนเลยเดี๋ยวฟอขอไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับสวยมาก
เยอะเอาแบบ โอ้ยสวยอ่ะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่แล้วเนี่ย ขาอ่อน
ทำไมอ่ะ
เขานอนตรงไหนเขานอนนู่นนะ
เออใช่
เขานอนนู่น
เฮ้ยเปิดเพลงแล้ว สวยมากทุกคน สวัสดี 1,700 ท่านนะครับ ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับทุกคนน่านใช่ครับที่นี่คือน่านนะครับอู้แสดงว่าทุกคนชอบเที่ยวนะเนี่ยเข้ามาดู
อ่ะ
เยอะขนาดเนี้ย
ถ่ายรูปให้แม่
เธอชุดนี้เธอเข้ามากอ่ะ
ไม่ต้องมา บังคับบัญชา
<laughs> ไม่ต้อ งมาแสลนเหรอ
ใดๆ
โอ้ my god อันนี้คนหรือนางฟ้า
อ่ะสวยจังเลย
นี่ครับยามเพื่อนรอ ยามเพื่อนแอค <laughs> ยามเพื่อนรอยามเพื่อนแอค
สวยแต่จะต้องทำขาดีๆก่อน ได้ค่ะได้ตรงนี้จะมืดนะ ตรงนี้ดีกว่า หรือจะเอาวิวไหมเอาวิวก็มืดได้ไม่เป็นไร
นี่ทุกคน
เอาวิวนะ เดี๋ยวไปปรับแสงเอา ได้แล้วใช่ไหมครับขอบคุณค่ะ
สวยมากทุกคน
ได้ค่ะใส่แก้วเลยค่ะตาตังจ่ายพี่
สแกนได้นะ
หยุดเวลาครับ ไม่ใช่การเวลาครับ อันนี้ <laughs> หยุดเวลาครับ ครับผมได้ครับได้
ขอบคุณค่ะ
มืดไหมครับน่ะ มืดนะ ครับ
แล้วตรงที่เขายืนนะเธอ
สวยเนาะ ทำไมมันสวยจังเลย ของจริงคือสวยมากอะทุกคนเนี่ย
อ่ะต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เราจะดูสูง เมื่อกี้มันจะดูแบบ มันดูต่ำเนี่ยต้องถ่ายอย่างเงี้ยลูกตาแล้วยิงไปนู่น
อืม
จ่ายแล้วใช่ปะ
สวยมาก
โอ้ยสวยอ่ะคนดูเท่าไหร่
1,500
ทุกคน ปลาอินซีทักแชทนะ
<laughs> 1,500 ท่าน เธอเรามาเซลฟี่กันไหม
ในฐานะอะไร
เอาทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ เธอเคยไปสบายไหม
ไม่เอากาแฟ
<laughs>
ไปสบายคืออะไร อุ้ยสวยอ่ะ
ไม่ต้องอิจฉานะครับ
ทุกคนแคปให้หน่อย
วิวสวยมากนะครับ ที่นี่คือหยุดเวลาคาเฟ่นะครับ สวยมาก สวยเหมือน สวยมากครับทุกคน วิวสวยมากนะครับ สวยเหมือนไปเดอะพูลแบงคอกมาเลยเนาะ มี23 สาขา
ไป เจ๊จ้า
<laughs>
เฮ้ยสวย นี่ฝากมาทำอย่างนี้
เอาอีกนะ
เออต้องนั่งแบบนั้นมันจะเดี๋ยวขอถ่ายคนเดียวก่อนไปเอาออกจากเฟรมไป
โอ้ย โอ้ย
บางงานบัลเลิศ
โอ้ย
บัลเลิศ
บอไทยแหมแล้ว
เฮ้ยมาถ่ายเห็นแล้ว มาถ่ายตัวแล้วอีกอ่ะ ถ่ายตัวแล้ว
บอถ่ายตั๋วแล้ว ว่าหายตั๋วแล้ว
เราเตรียมตัวเหรอ
ตั๋วแบบ
เออแต่เมื่อกี้เลยอ่ะแต่ที่ถ่ายกระเป๋าแต่อันนี้แบบถ่ายคนเดียว
ตั๋วดื้อขนาด เครื่องดื่มไม่ต้องใส่น้ำตาลละ หวานมาก วาสนาคุณแพรรี่เนาะได้แฟนหล่อขนาดนี้
ใครเม้นมา
น้องฟอร์ดสลือโอ้น้องฟอร์ดหล่อเสมอ
อย่างนี้เลย
เมื่อกี้จะอ่านว่าน้องฟอร์ดสลือมาก
นี่สวยนะ เอาแบบนี้
อยู่จังหวัดน่านครับทุกคน อยู่จังหวัดน่านครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศดีกว่า ไม่ต้องดูหน้าคนหรอก มันไม่ได้แบบน่าดูเลย <laughs> หมายถึงฟอร์ด <laughs> เออ สวยครับ สวยมาก สวยมาก ถ้าไม่มีคนอยู่ตรงนี้
เออเนี่ยอย่างเงี้ย ปอดมาทำเป็นเซลฟี่
ได้ครับอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
เอาก็อันนั้นมาอันนั้นมันดูแผ่นมีขาตั้งมันดูรก
อ๋อ เอาเหรอโอเคได้
ทำแค่ทำท่าเฉยๆ
ได้สักครู่นะเธอรีบไหม
ก็รีบนะ อย่าบังหน้าเธอเซลฟี่แบบพอ อุ้ยสวยอะเซลเลย กดเขาหน่อย
เอ้ย
สวยอะ อุ้ยสวยจริง
สวยมากเลยนะครับนี่
เธอทุกคนสวยมากข้างหลัง
สวยมากใช่ครับสวยมากๆเลยนะ
ปันค่ะยังอยู่ที่นี่อยู่
อยู่ที่สปานสวยเนาะ
สวยมากสวยจริง
ใช่สวยไหมเข้าเดี๋ยวพูแบงคอกอะไรนะครับ 23 สาขา
ไปอย่าโฆษณาไปทางโน้น ไม่อนุญาต ฉันมีมูลค่าถ้าอยากจะโฆษณาโฆษณาตัวเธอคนเดียว
เอา
อาจจะไม่อยู่ใน ตูแต่ตัวนะ
ไม่ช่วยกันแล้ว
อันนี้
ไม่ช่วยกันแล้วทุกคน
งอนแล้ว
ไม่ช่วยกันแล้วคนดู1,800แล้ว ทุกคนอย่าลืมไปเดอะพูแบงคอกนะ <laughs>
แกล้งละ
มาแอวเหนือยินดีต้อนรับเจ้า โดนวีน
ยังไงดีหันไปไหนดี
เขาแกล้งวีนอย่างนั้นแหละทุกคนเขาน่ารัก เขาน่ารัก <coughs> ต้องไปถ่ายกับดอกไม้แดงตรงไหนครับ
ต้องให้เห็นจริงๆอาจารย์ดีฉันชอบแบบ
สวยอะทุกคน หนาวมากไหมคะ
แม่ลงไปข้างล่างแล้วเหรอคะ แม่ลงไปข้างล่างเร็วจัง
<laughs> ดีจังเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยเลยคนต่อแถวกันแต่ว่าเราไม่ได้ไปตรงนั้นแล้วครับไม่ได้ลงไปข้างล่างแล้ว เราอยู่แค่ตรงนี้พอเพราะว่ามันตรงนี้มันก็สวยละ ดอกไม้แดงข้างล่างตรงไหนครับเอ้ามีด้วยเหรอ อุ้ยสวยเนาะ
อย่างนี้อย่างนี้เธอตายอย่างนี้อย่างนี้
อุ้ยสวยว่ะ เนี่ยทุกคนสวยมาก ดูฝั่งนี้อะ วิวสวยมากสวยจริง ขวามือผู้หญิงนั่งถ่ายอยู่ <coughs> อ๋อดอกไม้แดงเหรอ ต้องไปเหรอครับ แต่คนเยอะนะ เดี๋ยวฟอร์ดพาไปดูข้างล่าง เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปข้างล่างไปหนึ่งได้ไหม
ทำไม
ตรงนู้นอ่ะ
ไปสิ มันที่เดียวกันปะล่ะ
คนละที่เขาบอกว่าไปถึงต้องไปดอกไม้แดงข้างล่าง
ตรงไหน
นี่ไงไอ้ตรง ดอกไม้ที่เขาตั้งไว้อยู่นะอยู่ฝั่งนู้น มุมเดียวกันนั่นแหละแต่อาจจะสวยกว่าป่ะลองดู เดี๋ยวพาไปครับทุกคน ไปครับเดี๋ยวพาไปดู โอ้โหสวยเนาะ <coughs> เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อนดีกว่าให้ดูตรงนี้ก่อน
ทำน้ำฟังก่อน
เวลาลูกค้าเดินก็ดูด้วยอย่า
<laughs> เวลาลูกค้าเดินมาก็รถใส่ลูกค้าเลยครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก
รถเตี้ยๆหน่อย เอาไฟดูดนะ มันมีไฟนะงั้นอ่ะ
ไฟอะไรไม่เนี่ย
ก็เนี่ยปลั๊กนี่อย่าไปขีดแต่มันไฟดูด
เธอไปดูไหม นี่ตรงนี้ หยุดเวลาคาเฟ่ หน้าหนาวที่น่านสวยมาก ทุกคนสวยมากจริง โอ้โหสวยมาก ดอกไม้แดงใช่ไหม เออสวยจริงว่ะ คนนี้สวยกว่าเยอะเลย นี่ครับ มาแค่วิวพอ
เดี๋ยวขอเวลา10 นาทีนะครับส่งรูปอะไรให้ดูด้วย นั่งชิวๆก่อน
โอ้ยสวยจริง
เราขึ้นมาบนนี้สูงสุดแล้วที่เรามาวันนี้นะครับ นั่งสูดอากาศดูต้น
เขามาก่อนแล้วเขาเป็นคนหน้าเราตาย คนมันดี ที่แม่มัน คนนี้เหมือนไอ้นี่เลย
อะไรหลายอย่างเสียเวลาเสีย
บวชได้
นั่ง
บวช
บอก
เพราะเขาเคยเห็นหน้า ที่โบสถ์ เดี๋ยว ไปถามให้
อะไรเนี่ย
โอ้ยถ้าน้องเขาบวชผมขนาดนี้
รู้สึก
หนูสูงเท่าไหร่ลูก
180ครับ
ขอถ่ายคู่หน่อยได้ไหมลูก
ได้ครับได้
ใช่ไหมใช่ไหม อ๋อเออนี่ไม่โอ้นี่เก่งอ่ะก็จำน้องได้
สวยมากครับต่อ
เดี๋ยว
คุณโจ้ คุณโจ้
ขอถ่ายกับดารา
ผมไม่ใช่ดาราครับ
แซวเล่น
ผมเป็น อินฟลูเอนเซอร์ท้ายแถวครับ ไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่ เดี๋ยวรอต่อคิว
อ๋อตรงนี้
เอา
ตัวของ
ตรงนี้ดี เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปก่อน
เมื่อกี้บอกไม่ชอบวุ่นวายหนีไปนอนกระท่อม นี่มันในเมือง ที่แอบไปกินน้องแบบนี้ก่อนโอเค โอเคครับ 1 2 3
ให้ผมถ่ายให้ไหมครับ ให้ผมถ่ายให้ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมาก
อันนี้ทางด้านไหนครับ
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
กรุงเทพเหรอคะ ขายค่ะออนไลน์ แต่ระวังมิจฉาชีพ
หนุ่มนอนนะ เราไปถ่ายรูปป่ะ
ถ่ายวิดีโอมาด้วย
น่ารักอ่ะ
มีเต็มตัวนะ เลย แป๊บนึงเนี่ย ครึ่งตัวด้วยนะครับ ท่าไปเลยแล้วครึ่งตัวนะ ได้ไหมยืนหลังยืน ยืนหนึ่งตัวนะ
ได้
น้องหล่อ น้องหล่อ
โอเค
น้องป้าแพ้ความหล่อลูก
มาครับป้า
ป้ามา
ต้อง
ไม่เอาเรียกพี่พูดใหม่
เอามา
เนี่ยแม่
อยากจะกอดอย่างเดียว โอ้ยพอนี่เขี่ยเพื่อนออกเลยเว้ย
พี่อย่าบีบน้องเขาแรงเดี๋ยวน้องเขาไหลเขียวเขียวไป
แม่ไม่นั่งเขี่ยเพื่อนออกเลย
โอเคครับ โอเค1 2 3รูปหนึ่งนะครับ1 2 3
เปลี่ยนที่นั่งเปลี่ยนที่นั่งค่ะอยากได้ใกล้มึงเลย
แย่งตีนเว้ย
ไปครับ
ลูกจากโต๊ะ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเดินทาง นะครับ
อีกนานเท่าไหร่
ไปบอกเรือ
เรียกพี่นะคะ ต้องเรียกพี่ เขาบอกให้เรียกพี่ห้ามเรียกป้า
ไม่มีมันมี มันอยู่ มันไม่ได้ผ่าน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีตลอดไม่รู้ใครสวัสดี
น่ารัก เธอ เอาไหม
ก็พอดูได้ พอดูได้แต่ไม่ดูจะดีกว่าไหนตรงไหนตรงนู้นน่ะมุมนู้นน่ะนั่นตรงนู้นเดี๋ยว
เราเขาถ่ายเสร็จอุ้ยสวยมาก
ไม่ต้องยิงไปนู้นไม่งั้นยิงนู้นมันย้อนไปนู้นไปทางนู้น
ป่ะ
นี่เธอดูรูปฉันก่อน
ไหนเอามาดู เอามาอวดหน่อย
ไม่ใช่ว่าเธอถ่ายได้คนเดียว
ไม่
ฉันก็ถ่ายได้
อุ้ย แต่งเสร็จแล้วด้วย แต่งเสร็จแล้วด้วยนั่นน่ะ
รู้ได้ไง
รู้สิ แสงดี ไปทุกคนเดี๋ยวเราให้เขาถ่ายเสร็จกัน
เดี๋ยวลา
ไปทุกคนสวยมากเสื้อแดง พี่แพดดี้เสื้อแดงใช่ครับเสื้อแดงสวยเนาะ
เสื้อแดงใครครับพี่แพร
เสื้อแดงใครครับพี่แพร
เสื้อแดงไหน
เสื้อแดงไหน
คือยังไงงง
ชวนพี่แพรไปถ่ายดอกไม้สีแดงได้ครับ
รู้กันไปหมดเนาะพวกคุณเนี่ยเนาะ
แต่มุมนี้ก็สวยนะ เนี่ยมุมเนี้ยสวยนะ
ไหน ให้มันมีคำว่าหยุดเวลา ให้มีคำว่าหยุดเวลา
เสื้อแดงเสื้อลายเท่มาก เฮ้ยสวย สวย วิวสวยมาก ไปครับถนนคนเดินก็ไปมาแล้วดีครับดี
ดีหมดเลยอ่ะทริปนี้แบบดีอ่ะ
คิดว่าอนาคตน่าจะ เจริญกว่านี้แล้วก็นักท่องเที่ยวน่าจะแน่น <laughs> อ๋อ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเห็นปะล่ะ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก นี้แหละคนเราเนาะมันเขาแบบ เติมรูป เยอะ
เติมอะไรล่ะ
นู่นไปแล้วไปแล้วปะ
ตาเขาจะ
ไปทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะ ถ่ายรูปก่อนนะ โอ้ยฝั่งนี้ก็สวย มับ
เนี่ยต้องมีคำว่าหยุดเวลา ต้องถ่ายให้เห็นคำว่าหยุดเวลา เธอกินบลูเบอร์รี่ชีสเค้กสิ
เอาเลยครับ
บลูเบอร์รี่ชีสเค้ก
ถ่ายรูปถ่ายรูป แล้วก็พอแกออกปุ๊บเราอันนี้เลยไง ถ่ายให้แกเลย ไปทุกคน วันนี้ไม่ได้ค้างคืนนะครับ ไปรอถ่ายให้แกปะ นี่
เออ มาที่ไปถ่าย เดี๋ยวเราไปถ่าย
มันสวยตรงนี้สวย อ่ะพี่ตากินก่อนไปเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมันหมดครับ
F คือตัวนี้นะคะ อันนี้ลาเต้ ออเดอร์ที่สี่นะคะ ออเดอร์ที่สี่ค่ะ
สะดุดทีเดียวอด
สะดุดไปเนี่ย เดินหน้าเดินหน้า บริการครับบริการทุกระดับประทับใจ
สามรายการนะคะ345 บาท รับเค้กก่อนนะคะ รับของทานเล่นเพิ่มเติมไหมคะด้านในมีเค้ก สี่รายการนะคะ345 บาท
แต่มันจะมืดไป ตรงนี้สวย
ลูกค้ารับเค้กช็อกโกแลตก่อนนะคะ
กางเกงจะหลุด
เป็นรุ่นที่มีไหม